สบายดียินดีตอนหับเขาสู่ซ่องเบาไมนานนนสวัสดีมด,ดทุกกูทุกคนเนอบ่าวาทังไทยและลาวหรือว่า,า,วา,าวต่างประเทศเนาะที่มาเขามาหับซ้มซ่องเบาไหมนานนอนกับษินเกาสึนเคยพี่น้องที่ว่าเขามาหับซ้มกับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะปัตนาสิ่งใดกับขอให้ไดสิ่งนั้นพี่น้องมุ่งมั่นปัตนาเนาะเมื่อนี้เบาไมกับสิบภาพพี่น้องเขาไปบึงในเมืองพี่น,อน้องเส้นทางในเมืองอะไรก็เลาะเมืองพี่น้องอะไรก็พาไปบึง น้ำมันในลราปัจจุบันราคาเท่าไรน,นะพี่น้องเดี๋ยวบ่าไม่สิพาไปเบิ่งเนาะแล้วก็พาชมบรรยากาศเช่นทางในเมืองนี่ละพี่น้อง Ngay bát lào sửa tạo năm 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 lái lái, năm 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 lột chắc, lột nhảy năm lo năm lo năm nằm năm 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 không, ซึ่องวาตอนนี้เบาะมอนเพิ่น้องกำลังเติมน้ำมันพี่น้องกำลังหอดคิวกันเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าราคาดิมม้มันในมือนี้เนาะในปัจจุบันนี้มันสิราคาเท่าไหร่นะพี่น้องน้ำมันรถจั๊กและน้ำมันรถใหญ่เนาะมันสิราคาเท่าไหร่พี่น้องนี่ก็คืออยู่ประเทศลาวพี่น้องน้ำมันในปัจจุบันเนาะ ออพี่น้องราคาน้ำมันแอสซังเนาะลิตรหนึ่งสองสองพันกี่พี่น้องสองสองพันแปดร้อยเก้าสิบีบเนาะแต่ว่าถ้าใส่สามสิบนกีบนี่ก็จะได้อยู่1นลิตรป้ายน้ะพี่น้องหนึ่งจุดสามสามกัวกัวพี่น้องซึ่งว่าน้ำมันลดง่ายหรือว่าน้ำมันกาส่วนนะพี่น้องกายูทีลิตรละสองเอกีบเนาะเ <roup. S 2> พิ่นใส่หนึ่งแกีบก็จะได้อยู่ สี่ลิตรจุดเจ็ดสิบนะพี่น้องก็ได้ประมาณสี่ลิตรปลาเนาะพี่น้องสี่ลิตรไก่ครึ่งกินไปอยู่ในนึงนะพี่น้องถือว่าน้ํามันในปัจจุบันเนี่ยถือว่าแพงนะพี่น้องหลังจากที่ว่าเบ่าไหมใส่น้ํามันกน็เรียบร้อยพี่น้องก็ใส่อยู่ประมาณสามสิบเนะ็นกีบเนาะอะไรก็พาพี่น้องมาเบิ่งเส้นทางในเมืองพี่น้องเมืองเบ่าไห้เองพี่น้องก็มีแต่คุมแต่ยังนะพี่น้อง เส้นทางในเราปัจจุบันพี่น้องเอยซึ่งว่าเบาไหมกับไปมากกับแยพี่น้องทางดําก็ได้บ่คือทางของประเทศเพื่อบนบะ้านเนาะเรือประเทศไทยเหรอพี่น้องหรือว่าต่างประเทศเป็นกับกัเจริญก้าวนาก็าประเทศเราเขาย่หน่อยหนึ่งเนาะเรื่องเส้นทางเบาไหมเบาเรื่องเส้นทางเนาะตอนนี้เนาะต่อจากที่ว่าการใส่น้ามันแล้วนะพี่น้องเรื่องน้ำมันแล้วก็มาต่อเส้นทางแล้วพี่นอ้องกพาพี่น้องส้มบรรยากาศในเมืองแล้วพี่น้องว่าสิเป็นจังใดเนาะ ในเมืองบางังก์ก่ประมาณนี้พี่น้องซึ่งว่าตอนนี้บ่ไม่กมากมหอดสีแยกพี่น้องสีแยกหรือว่าตัวเมืองมาพี่น้องสีแยกตัวเมืองเลยเนาะกา็บรถกับบัวลายไปได้นะพี่ถังววาัวตอนนี้กัเป็น เวลาตอนประมาณ10บโมงพี่น้อง1ิบโมงกว่ากว่าเนาะตอนนี้นาะพี่น้องเดี๋ยวบอกไม่กับสิภาคพี่น้องกับเลาะส้มไปไปเบิ้งมีล้วพี่น้องบราวบ่าวไม่กับบริมหาในเมืองกับลายมือายวันบริลงคลิปกับลายพี่น้องเอาลรพี่น้องเดี๋ยวบอกไม่กับสิภาคเลาะลาส้มไปเรอพี่น้องบ่าวไม่กับวอลพิทวอลถือก็ต้องขอโทษขออภัยน้ำลายพี่น้องที่เขามาหับส้มบอกไม่กับพี่น้องเนาะ บบาไม้กับเาบุคอยเก๊กนะพี่น้อง ซึ่งว่าตัวนี้บอม้ก็ออกมาจากเส้นทางในเมืองและพี่น้องบอม้ก็ได้กลับเมื่อบ้านละาพี่น้องสาหรับคลิปนี้บอม้ก็สีจุบไปเพยงสนิทน,น,น,นะพี่น้องอก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์บอมัยนพี่น้องเพือ่อเป็นกำลังใจให้บอม้เฮ็ดคลิปปต่อไปจะเลื่อมกดไลค์กดแชร์ให้บอมัยนพี่น้องขอขอบใจสบายดีพี่น้อง